สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ Game FIFA Online สามนะครับ วันนี้อยู่ร้านเน็ตนะ เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับ นี่เรามาเปิดกล่องนี้นะครับ ตอนนี้จะผ่านมา
อยู่กับเพื่อนสุดหล่อครับผม
เออ ตอนนี้เรามาเปิดกล่องครับ ที่แบบได้จากโปรโมชั่นที่ฟีฟ่าจัดมาให้นะฮะ ก็นี่มีปานนี้นะครับผมก็โอเค รับก่อนเลย โอ้ยตื่นเต้น เอากล่องไหนก่อนดี
เอาเอาไทยเอาไทยนี่ก่อนเอาไทยบวกสอง
อ่า ไทยบวกสองนะครับ มาเริ่มที่ไทยบวกสองนะครับ
แสงจงมาเพื่อนเพื่อนเปิดได้เทียทองแล้วเพื่อนเปิดได้เทียทอง
ไม่ขอเลยมาก ชะปุย
เอาสัตว์
อดิศักดิ์ บวกสอง
สิบเอ็ดล้านไว้
สิบเอ็ดล้านว่ะ นี่เอากล่องนี้ก่อนดีกว่า
สิบล้านมาสิบล้านมา
หกสามปี ลุ้น ตอเลส
แสงมา
ตอเลส
เอาอีตอเลย
โอ้ย ตอเลสจริงว่ะ
ขอเลยเป็นศูนย์เก้าเลยไหมสอง
อยากได้ศูนย์แปด
สองพันสิบเอ็ดอะสองพันสิบเอ็ดโหดอะ
ให้เปิดกล่องกากก่อนดีกว่าของกากก่อน
ไอ้เหี้ยพุ่งได้ตำนานมาทำไงวะเนี่ย
ไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย โอเค เอา
ไทยบอกห้า
เอานี่ว่ะ
อุ้ย
เฮ้ย เอานี่ว่ะเอาไทยบวกห้า
แล้วก็แล้วก็ยูอีซีอีซี
เออ
ขอชนะที่บอกห้า
ไม่ขอละ ชนะที่บวกห้า มา ชนะทิพย์
โอ้ย
ชนะทิพย์แต่แม่งไม่ได้บวกห้า โด เอา เอาอีซีก่อน อีซีก่อน แล้วก็ไปตำนานไทย แล้วก็ไป เอ้ย ไปโวเบสก่อน
อีซีขออีซีขอโรนัลโด
โด เอ้ยกาเลตเบลดิ เฮ้ย มาเถอะ มา
โอ้โหเป็นไง
โด แม่งมาจริงว่ะ ขออะไรได้โด แต่แม่งไม่ได้ปีที่อยากได้ไง เอาไหนก่อนดี
ลุยของนิสลอยขอลุยของนิสลอย
เอานี้ก่อนดีกว่า เอานี้ก่อน ตำตำนานไทยก่อน
ปิยพงศ์
เอาปีพงศ์ก็ได้อะ
ปิยพงศ์ขอปิยพงศ์
แต่อยากได้เกียรติศักดิ์
โอ้
ซิโก้ ถ้าได้กูกรี๊ดลั่นร้าน
เอาตะวันก็ได้ตะวันก็ได้
ปึ๊บ โอ้โห ไอ้เหี้ยควย
ไทยตัวสตี ตัวส้นตีนเลย
คาราวาสไอ้คาราเซต ลาคาเซตเออ
นี่ทีเด็ดเขาอยู่นี่
ทีเด็ดนี่ รุ่น เอ็ก ไอ ครับ เอ็ก ไอ
ขอเลยขอขอ
ยังไม่เคยได้ตั้งแต่เล่นฟีฟ่ามาสองปียังไม่เคยได้
ไป
เอ็ก ไอ เลยครับ สามปีดิ ตั้งแต่มหนึ่งอ่ะ มา อะไรอะไรก็ได้ เอ็ก ไอ มา ไปแล้ว เมสซี่ โอ้โห แต่ว่าถือว่าคุ้มครับ ถือว่าคุ้ม
มาที่ได้เชียว
ถือว่า จัดว่าเด็ดครับ โปรโมชั่นแลกเชลนะ แลกให้ครบ เอ่อ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทน่าจะได้นะครับ
สองร้อยยี่สิบห้าแคสครับสองร้อยยี่สิบห้า
นี่ครับโอ้โห เรียกว่าคุ้มนะครับ โอเคครับก็
นี่กูดูของกูทีนี้
คลิปนี้ก็จบแล้วครับ ขอบคุณครับ